สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามที่ช่อง YouTube Isuzu Eastern Channel ทุกๆสาขานะครับแล้วก็ที่ช่อง Facebook นะครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาแนะนำรีวิวรถรุ่นใหม่ซึ่งที่จอดอยู่ด้านหลังของผมคันนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาชื่อรุ่น X-Series โดยด้านหลังนี่คือเป็นรุ่นสปีดสองประตูนะครับ มาดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะว่าถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นแบบไหนบ้างมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็มีจุดขายที่น่าสนใจแบบไหนบ้างเดี๋ยวขอเชิญลูกค้าทุกท่านที่ติดตามอยู่ไปรับชมพร้อมกันเลยครับผมตามเลยครับ จุดแรกที่ท่านผู้ชมจะเห็นก็คือเรื่องของตัวโลโก้แดงของ Isuzu นะครับซึ่ง จากรุ่นเดิมที่เคยมีโลโก้ Isuzu สีแดงอยู่แล้วรุ่นนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับก็จะมีคำว่าสติกเกอร์ Isuzu เหมือนเดิมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้พอมีสีแดง แถบสีเทาที่เป็นตัวตัดของโลโก้สีแดงก็จะตามมา และกระจังหน้าก็เป็นโทนสีดำคล้ายๆลาย piano black เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับสิ่งที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับชุดสเกิร์ตด้านล่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็มีการดีไซน์ ออกมาใหม่ให้มีความสวยงามมากกว่าเดิมถ้าเทียบกับรถรุ่นก่อนหน้านี้นะครับโดย ชุดสเกิร์ตชุดนี้ก็จะมี เป็นลักษณะเป็นแถบสีเทา แล้วก็มีตัวขีดเส้นสีแดง มาตั้งแต่ด้านฝั่งด้านซ้ายแล้วก็มาที่ด้านขวานะครับผม นอกเหนือจากนี้ไฟนะครับผม มาเรื่องของตัวไฟของตัวรถก็จะเป็นไฟแบบ บี ไอ Beam แอล อี ดี ของโปรเจคเตอร์มีให้เหมือนเดิมนะครับผมไฟตัดหมอก นะครับก็จะมีให้นะครับทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนจากรถรุ่นนี้คือเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่อยู่ตรงฝากระโปรงนะครับ รถรุ่นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นสติกเกอร์จะเป็นที่ติดอยู่ที่บริเวณด้านข้าง อยู่บริเวณจุดนี้นะครับพอมาเป็นของ X-Series รุ่น Gen สอง ก็มีการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจากอยู่ด้านข้างฝั่งนี้ก็มาอยู่ตรงกลางแต่ว่าจุดที่เห็นได้อีกแตกต่างอีกชัดเจนคือเรื่องของตัว X นะครับผมก็จะมีเห็นความชัดเจนมากกว่าเดิม นะครับสติกเกอร์ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานมาดูใกล้ๆนิดนึงก็จะเห็นว่า ลายของตัวสติกเกอร์ที่อยู่ตรงบริเวณตรงฝากระโปรงนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับรังผึ้ง ซ่อนอยู่ด้านในมีความเป็นเอกลักษณ์สวยงามโดดเด่นนะครับผมอยู่ลักษณะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีแถบเส้นนะครับตัดมาเพิ่มความเอกลักษณ์มีความสปอร์ตมากกว่าเดิมนี่คือบริเวณด้านหน้าของรุ่น X-Series นะครับก็ ถือได้ว่าสวยงาม นะครับสวยงามแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตพอสมควรเหมาะกับลูกค้าที่อยากจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเป็นอย่างมากก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งของรุ่น X-Series นะครับ เดี๋ยวพาลูกค้าทุกท่านไปชมจุดอื่นพร้อมกันเลยครับผม ครับหลังจากที่พาลูกค้าไปดูเรื่องของตัวกระจังหน้าด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับรุ่นนี้ยังเป็นยางของ Bridgestone Dura-Ace เหมือนเดิมนะครับล้อแม็กที่ลูกค้าเห็นอยู่หน้าตอนนี้คือล้อแม็กขอบสิบหกนะครับโดยเป็นยางที่มาจากโรงงานถ้าออกไปแล้วลูกค้าจะออกไปแต่งแนวสายซิ่งสายสปอร์ตก็สามารถที่จะเปลี่ยนล้อแม็กได้นะครับแต่จุดหนึ่งที่จะเห็นคือเรื่องของอีซูซุสีแดงที่อยู่บริเวณด้านในของตรงกลางของตัวรถนะครับโดยลักษณะของตัวหน้ายางของรถรุ่นนี้คือหน้ายางใช้ขนาดสองหนึ่งห้านะครับแก้มยางขอบเจ็ดสิบนะครับผมแก้มยางเจ็ดสิบล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ แล้วก็ถัดมาจากจุดนี้นะครับจะมีจุดหนึ่งคือเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่เห็นได้ชัดเจนคือรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีสติกเกอร์ตรงจุดนี้นะครับคือ สติกเกอร์ที่อยู่ใกล้กระจกมองข้างเป็นลักษณะของตัว X นะครับลักษณะเหมือนกับมีความปราดเปรียวลักษณะเหมือนกับมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมก็ติดมาให้ทั้งสองข้างข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ ถัดมาก็เลยมาในด้านข้างครับผมสเกิร์ตด้านหน้ามีแล้วด้านข้าง ก็มีติดสเกิร์ตเช่นเดียวกันนะครับสเกิร์ตติดมาด้านข้าง ทางด้านท้ายแล้วก็ด้านท้ายไล่มาได้หมดเลยนะครับผม ก็เป็นเอกลักษณ์จุดหนึ่งของรถ อีซูซุรุ่น X-Series สองประตูที่อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับได้มีการ ลองมาทดลองขับหรือว่ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมใกล้บ้านได้ว่ารถตัวจริงมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวจุดอื่นๆที่พนอกเหนือจากจะพาดูด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับมาดูด้านข้างเสร็จเดี๋ยวจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูด้านท้ายความสวยงามของตัวรถก่อนที่จะไปดูด้านในห้องโดยสารของตัวรถ X-Series ว่ารถ X-Series รุ่นนี้มีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผมตามมาเลยครับ อ่ามาดูเรื่องของตัวด้านท้ายของตัวรถนะครับจากที่ด้านหน้าและด้านข้างเสร็จแล้วมาดูเรื่องของด้านท้ายนะครับ รถอีซูซุของ X-Series รุ่นสองประตูรุ่นนี้นะครับก็จะคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมคือด้านท้ายมีสติกเกอร์ เป็นโทนสีเทา มีแถบสองเส้นเป็นโทนสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของ Sport X Series นะครับ ด้านท้ายเดี๋ยวจะมีการตัดมุมกล้องอีกมุมหนึ่งเข้ามาใกล้ๆคือเรื่องของตัวด้านท้ายจะมีกล้องให้ดูด้วยนะครับผมกล้องขณะถอยหลังนะครับ แต่จุดหนึ่งที่มีการออกแบบมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่คือเรื่องของ ชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ตัวชุดด้านท้ายเนี่ยกันชนจะติดมากับตัวรถพอดีนะครับแต่พอมาเรื่องของตัวรุ่นสองประตูรุ่น X Series นะครับ ก็จะมีการดีไซน์กันชนท้ายให้มีความสปอร์ตมากกว่าเดิมมีทั้งหมดหนึ่งชั้นสองชั้นแล้วก็มีแถบด้านล่างตรงจุดนี้นะครับ ด้านหน้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าจะมีโทนสีเทามีแถบสีแดง ด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าการออกแบบของทางทีมวิศวกรหรือว่าคนดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็ตั้งใจให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านท้ายนั่นเองนะครับก็จุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือคำว่า X Series ติดมาให้พร้อมเลยนะครับผมก็จะบอกว่ารถรุ่นนี้ถ้ามองเรื่องของการใช้งานก็ถือว่ามีอรรถประโยชน์พอสมควรแล้วก็นอกเหนือจากนี้อยากจะวิ่งในเมืองหรือว่าวิ่งขับไปข้างนอกหรือไปลักษณะเหมือนกับเข้ากลุ่มเพื่อนๆต่างๆเนี่ยก็ ตอบโจทย์การใช้งานได้พอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวนอกเหนือจากนี้แล้วรีวิวด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายเสร็จแล้ว ผมจะพาลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่หรือท่านผู้ชมที่ทาง YouTube Channel และทาง Facebook นะครับว่าด้านในของห้องโดยสารมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ทีนี้มาชมเรื่องของห้องโดยสารของตัวรถ X-Series รุ่นนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่า มีการดีไซน์มาโทนสีดำแดงนะครับบริเวณหัว หัวเก๋งที่เป็นลักษณะตรงนี้นะครับผมก็จะมีคำว่า X อยู่ทั้งสองนะครับหมอนรองศีรษะนะครับผมก็จะมีให้นะครับผม เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับผมก็เกียร์ทั้งหมดเป็นเกียร์หกสปีดนะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับผมด้านหน้าจอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม จอความกว้างขนาดเจ็ดนิ้วเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวความโดดเด่นเรื่องของตัว ชุดตกแต่งที่มีคำว่า X อยู่ด้าน ท้ายนะครับผมแล้วก็มีไล่มามีสีแดงแล้วก็มีเฉดสีดำตัดมาเรื่อยๆนะครับเป็นลาย piano black นะครับ พวงมาลัยของ Isuzu รุ่นนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสามก้านนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของตัว Isuzu สีแดงอยู่ตรงกลางนะครับผมพวงมาลัยสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงสามารถที่จะทำงานเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือลักษณะเชื่อมกับบลูทูธได้นะครับ ฝั่งด้านขวาสุดตัวเองก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นชุดตกแต่งโทนสีดำแดงเหมือนกัน ยังคงคอนเซปต์ ของ Isuzu X-Series เช่นเดิมนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันครับผมมีโทนสีดำแดงเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นภายในของตัวรถนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วพอมาดูด้านข้างนะครับผมก็จะเห็นเรื่องของที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆที่อยู่ด้านข้างได้นะครับผมมีตัวเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับผมก็เปิดมานะครับผมก็เป็นการรีวิวของ Isuzu X-Series อย่างละเอียดนะครับผมรถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวมาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับลูกค้าที่กำลังดูรถใหม่หนึ่งคันนะครับผมก็ตัวนี้เป็น อีซูซุรุ่นสองประตูรุ่น X-Series นะครับ ราคาที่ เปิดจำหน่ายนะครับผมก็จะขึ้นมาที่หน้าปกของคลิปนี้อยู่แล้วนะผมถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจสามารถที่จะสอบถามมาที่ อีซูซุอีสเทิร์นชลบุรีได้ทุกๆสาขานะครับผมซึ่งมีทั้งหมดหกสาขาในจังหวัดชลบุรีนะครับผมสะดวกสาขาไหนก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดมาสอบถามในช่วงของราคาพิเศษของการเปิดตัวนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดถูกใจให้กับคลิปของเราถ้าเกิดว่าถูกใจลูกค้าทุกท่านและลืมฝากแชร์ให้ด้วยสำหรับอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่สนใจอยากจะรถใหม่แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาดูเรื่องของตัวข้อมูลของตัวรถตัวจริงนะครับก็สามารถจะดูข้อมูลผ่านทางคลิปนี้ของเราได้นะครับลูกค้าทุกท่านครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวรถรุ่นอื่นๆต่อนะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ